สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อ่า เข้าสู่ครัวน้องบัวพลอย Family นะคะ วันนี้นะคะ ลูกสาวกับลูกชายหลับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ แม่ขา ผู้บ่าวขี้เศร้านะคะ กับน้องสาวนะคะ ดูนะคะ หลับปุ๋ยทั้งคู่เลยหลับสนิทด้วยนะคะ อ่า ก็จะได้ยินนะคะ เสียงกลนนะคะ ของน้องนะคะ เป็นระยะนะคะ น้องบัวพลอยนะคะ กลนเสียงดังมากค่ะแม่ขา ได้ยินหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็จะมีเสียงลมนะคะ เสียงกลนนะคะ เสียงกลนน้องนะคะแม่แม่ขา หลับสนิทเลยนะคะ นี่หลับสนิทเลยเสียงลมก็จะเข้านะคะ โอ้ลมแรงนะคะ ลมแรงมากวันนี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ เด็กๆของเราหลับปุ๋ยเลยนะคะ ดูนะคะ หลับหันหลังชนกันนะคะแม่แม่ขา <laughs> หันหลังใส่กันดูนะคะ ดูท่านอนนะคะ ของน้องนะคะ เออเหอะ หลับสบายใจเลยนะคะ โอ้ย มีเสียงตดด้วย โอ้ย น้องพลอย โอ้ หลับสบายนะคะ ดูพี่บัวนอนนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ บ่ายโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวสักพักคุณพ่อก็น่าจะ มาปลุกน้องไปทำงานนะคะ กำลังนอนสนุกสนุกกำลังฝันหวานกำลังเคลิ้มเลยน้องพลอยบอกนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาปลุกหนูไปทำงานแล้วลูก โอ้ย นอนนานแล้วนะคะแม่ขา เพราะว่าบรรยากาศดีวันนี้นะคะ แดดแดดออกแต่ว่าลมแรงนะคะ ลมพัดนะคะ ลมดีมากวันนี้นะคะ ทำให้เด็กๆของเราหลับปุ๋ย นะ ทั้งสองเชือกเลยนะคะ หลับปุ๋ยทั้งสองเชือกเลยนะคะแม่แม่ขา โอ้ย ดูท่านอนนะคะ ขดเชียว เออ น่าเอ็นดูมากนะคะแม่แม่ขา ดูนะคะ หลับฝันหวานเชียว ดู หลับปุ๋ยเลยนะคะแม่ขา น่ากอดมากนะคะ ดูท่านอนนะคะ ดูท่านอนของน้องนางนะคะ หลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แต่ว่าแม่จิ๋มไม่ได้พูดตรงนี้นะคะ อัดอัดภาพไว้นะคะ ไปใส่เสียงทีหลังนะคะ อันนี้คือมาใส่เสียงทีหลังนะคะแม่แม่ขา เพราะว่า อ่า เดี๋ยวแม่จิ๋มพูดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ของเราตื่นนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศก็เป็นใจนะคะ ท้องฟ้าสีสดใสมากวันนี้นะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆรอบข้างนะคะ เขาพากันยืนนะคะ ยืนอยู่นะคะ ดูนะคะ แต่ละเชือกนะคะ ยืนนะคะ แต่ว่า ลูกๆบ้านหลังนี้นะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ หลับสนิทเลยนะคะ ก้อนเมฆสวยมากวันนี้นะคะ สอง สองข้างก็คือเขายืนกันอยู่นะคะ แต่ว่ามาดูลูกสาวนะคะ กับลูกชายบ้านนี้นะคะ หลับสนิททั้งคู่เลยนะคะ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ แม่แม่ขา เออ พี่บัวเห็นน้องนอนก็อยากนอนแข่งกับน้องนะคะ ผู้บ่าวของเรานะคะ ดู เออ พุงพองปอง เออ กินอิ่มนอนหลับสบายเลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ อือหือ ไม่อายสาวเลยนะพี่บัว อ่า น้องก็ยังว่าน้องยังตัวเล็กนะคะ น้องยังเป็นเด็กนะคะ วัยกำลังกินกำลังนอนนะคะ แต่ผู้บ่าวของเราดูนะคะ แม่แม่ขา นอนไม่อายใครเลยนะคะ อ่า ไม่อายสายตานะคะ คนขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ หลับปุ๋ยเลยน่าเอ็นดูมากพี่บัว อือหือ ดูนะคะ โอ้โห หลับสนิทเลย ถ้านอนพี่บัวนะคะ ฝันหวานบ่น้อผู้บ่าวนะคะ ฝันกลางวัน <laughs> แดด แดดจ้านะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ ลม ลมพัดนะคะ ลม ลมแรงนะคะ แม่แม่ขา บรรยากาศเลยดีนะคะ เด็กๆของเราเลยหลับปุ๋ยเลย กินอิ่มนอนหลับสบายดีนะคะ แม่แม่ขา บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่ลูกๆนะคะ สองสีพี่น้องยังหลับปุ๋ยหลับสนิทเลยนะคะ แม่แม่ขา ดูท่านอนนะคะ โอ้ย พี่บัวฝันหวาน อ่ะ ทางนู้นมีนอนต่อหรือว่ายังไง นอนต่อค่ะแม่ขานอนต่อนะคะ หลับต่อค่ะ โอ้โห ผู้ ผู้บ่าว ฝันยังไงเนาะ <laughs> นอนกลางวันนะคะ ผู้บ่าวของเรานอนกลางวันนะคะ สงสัยจะเห็นน้องเล็กนอนนะคะ ก็อยากนอนด้วยนะคะ พี่บัว โอ้ กลัวเกินหน้าเกินตากันนะคะ สองสีพี่น้องคู่นี้นะคะ แม่แม่ขา น่าเอ็นดูผู้บ่าวนอนเวน นอนเวน นอนเวน เออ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 เมื่อยตัวเขายืดยืดยืดขา พี่บัวบอกว่าเขายืดก่อน ยืดยืดค่ะ เออ เขาเหยียดขาหน่อยนะ นอนขดนานแล้ว ปวดเมื่อยนะคะ เนี่ยยังไม่ตื่นอีกนะคะ แม่แม่ขา หลับก่อนที่แม่จิมจะมาถึงอีกนะคะ พ่อควานบอกว่า อ่า เห็นน้องหลับตั้งนานแล้วนะคะ ก็เลยไม่ ไม่ปลุกนะคะ ก็เลยไม่ให้หญ้านะคะ เพราะว่าถ้าโยนหญ้าไปนะคะ เด็กๆก็จะตื่นนะคะ ก็เลยปล่อยให้ทั้งสองสีพี่น้องนะคะ ได้หลับกันยาวๆนะคะ โอ้ย ไปเที่ยวไหนมาเนาะ สองสีพี่น้องคู่นี้นะคะ พากันนอนกลางวัน หลับสนิทหลับปุ๋ยเลยนะคะ แม่แม่ขา สงสัยจะชวน ชวนกันไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่านี่ฮึ แอบหนีเที่ยวหรือเปล่าเด็กๆนะคะ เอ้ยฝันหวานเชียวพี่บัวนะคะ มีเล่นงวงนิดๆนะคะแต่ยังไม่ตื่นนะคะยังไม่ตื่นค่ะ กำลังเคลิ้มค่ะแม่ขากำลังเคลิ้มนะคะดูพี่บัว ฝันได้ตัวไหนบ้างเนาะพี่บัว <laughs> ฝันได้ตัวไหนบ้างสุดหล่อนะคะ หลับสนิทหลับปุ๋ยเลยนะคะน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ วัยกำลังกินกำลังนอนครับแม่แม่ครับ <laughs> ดูน้องเล็กนะคะ พุงป่องเชียวนะคะทั้งพี่ทั้งน้อง อยู่ดีกินดีนะคะก็หลับดีหลับสบายนะคะแม่แม่ขา ไม่สนใจสายตานะคะรถลาผ่านไปผ่านมาหนูไม่สนนะคะ หลับสนิททั้งพี่ทั้งน้องนะคะ อ่ะพี่บัวน่าจะรู้ตัวแล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่ายังไงอ่ะจะตื่นก็ตื่นผู้บ่าวตื่นแล้วนะคะพี่บัวของเรา เอ้ยตื่นแล้วผู้บ่าวตื่นแล้วอึบอึบหนึ่งสองอึบ อึบ เอาลุก ลุกเออโห ลุกแล้วผู้บ่าวนะคะ <laughs> ตื่นแล้วครับผมตื่นแล้วครับ อย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวน้องตื่นให้น้องนอนก่อนเดี๋ยวสักพัก อ่าประมาณ โมงบ่ายโมงห้าสิบเดี๋ยวคุณพ่อน่าจะมาปลุกน้องนะคะ เพราะว่าต้องปลุกนะคะแม่แม่ขา ให้นางหลับนางก็จะหลับยาวเลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศเป็นใจมากนะคะ หลับสนิทเลยนะคะแม่แม่ ดูนะคะ เก็บงวงได้สวยงามมากนะคะ นอนขดเชียวนะลูก โอ้โห น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ โอ้ยเด็กน้อยนอนขี้เศร้า กับผู้บ่าวนะคะกับพี่บัว อย่าเสียงดังนะพี่บัวน้องยังนอนอยู่ลูก ทางนี้หลับไม่สนใจเลยนะคะ พี่บัวตื่นก็ตื่นไปสิหนูกำลังฝันหวานอยู่นะคะกำลังฝันหวานนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าฝันได้กินอะไรนะคะดูนะคะ ดูโอ้โหเก็บงวงได้สวยมากเป็นก้นหอยเลยนะคะแม่ขา เอ้ยฝันหวานเชียวนะ ฝันหวานแน่เลยหลับลึกนะคะแม่แม่ขาหลับลึกนะคะเพราะว่าแม่จิบเดินไปเดินมานะคะ หลายรอบแล้วนางก็ยังไม่ตื่นนะคะแต่ว่าแม่จิบไม่ไม่มีเสียงนะคะเพราะว่าเสียงที่แม่จิมพูดก็คือเรามาใส่ข้างนอกนะคะ ฝันหวานค่ะหนูกำลังฝันว่าจะกินอะไรดีนะดูปากนะคะขนาดฝันนะคะปากหนูก็ยังเคี้ยวนะคะแม่ขา <laughs> สงสัยฝันว่าได้กินแอปเปิลหรือเปล่าลูก <laughs> อือหือดูนะคะมีปากปากน้อยๆนะคะแม่แม่ขา อ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ โอ้โห หลับได้กินอะไรเนาะ <laughs> ดูท่านอนน่าเอ็นดูนะคะ อือหือ พี่บัวขอแล้วจะกินแล้วนะคะ จะขอกินแล้วผู้บ่าวนะคะ ส่วนน้องเล็กหลับคา อ่า ต้นหญ้าเลยดูนะคะ เอ็นดูน่าเอ็นดูจริงๆ เด็กเอ้ยเด็กน้อย วัยกำลังกินกำลังนอนนะคะ แม่แม่ขา เข้าใจหนูด้วยนะคะ เข้าใจหนูด้วย ท่านอน อ่า เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาปลุกไปทำงานแล้วค่ะคนสวย ถึงเวลาไปทำงานแล้วลูก กำลังหลับสบายเลยนะคะ น่าเอ็นดูมากนะคะ แม่แม่ขา ไม่อยากปลุกน้องเลยนะคะ อยากให้น้องหลับนานๆนะคะ เป็น เป็นของคำที่มาว่าทำไมน้องโตเร็วนะคะ เพราะว่าหนูชอบหลับกลางวันนะคะ อ่า กินอิ่มหนูก็จะหลับประมาณนี้นะคะ แม่แม่ขา ทำให้หนูโตไวโตเร็วนะคะ ท่านอนนาง อ่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะให้นะคะ อาหารพี่บัวก่อนนะคะ แม่แม่ขา พี่บัวเริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะ เพราะว่าตื่นแล้ว อยากกินแล้วนะคะ จะตื่นหรือจะหลับ หลับต่อค่ะ นึกว่าจะตื่นนะคะ หลับต่อค่ะแม่ <laughs> หลับต่อค่ะ หลับแบบสบายใจด้วยนะคะ แม่ขาดูนะคะ อืม เด็กเอ๋ยเด็กน้อย น่าเอ็นดูที่สุด น่ากอดที่สุดเลยดูนะคะ แม่แม่ขาดูท่านอนของน้องนา มีฝันว่ากินอะไรเนาะ อ่ะ ลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ